สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวผาหมออีแดงค่ะ ผาหมออีแดงในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศของความเขียวขจีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนผาหมออีแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ส่วนใหญ่คนจะมาถ่ายรูปกัน มี2จุดนะคะ จุด ที่ถ่ายรูปที่มีเจ้าหน้าที่ถ่าย แล้วก็เป็นจุดจริงๆที่เป็นสวยๆของผาหมออีแดงนะคะ จุดเช็คอิน ค่ะอันนี้มองไปยังบริเวณฝั่งนู้นนะคะ ที่เราจะดูเขาพระวิหารนะคะ มองจาก อะไรอะกล้องส่องทางไกลนะคะ ก็จะมองเห็น ช่วงนี้มีการบูรณะนะคะสำหรับปราสาทค่ะ เราอยู่ ทางฝั่งไทยเราก็มองไปทางนู้นได้นะคะ ค่ะเที่ยวชมมาเที่ยวผาหมออีแดงนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนจะได้รับความสดชื่นแล้วก็เขียวขจีค่ะ ที่นี่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ